สั่งเครื่องมือช่าง
อ๋อแล้วเราได้อะไร
ได้น้ำ3 ขวด
ได้น้ำ ในราคาเท่าไหร่ครับ
499 อยู่หลังไอ้ขายของอยู่นะบิ๊กซีเรียกว่า
อืม อันนี้ได้อะไรมา
จะได้
โอ้ พี่สั่ง อ๋อสั่งแบบนี้นะครับ
ครับเนี่ย จะเหยียบผมดูเลยนะ
เราแปลกใจแต่
นั่นเลยครับแปลกใจ จากราคา1,600อ่ะ
อืมครับ
ผมยังคิดว่าตามนี้เลยนะครับเนี่ย ผมก็เลยโอเคผมก็เลยส่งที่อยู่ไป
อืมครับ
นะครับหมดละ
เป็นปลายทางใช่ไหม
ครับเก็บปลายทาง
พี่สั่งอะไรครับ
สั่งเครื่องมือช่าง
อ๋อแล้วเราได้อะไร
ได้น้ำ3 ขวด
ได้น้ำ ในราคาเท่าไหร่ครับ
499
มีความรู้สึกยังไง
เสียความรู้สึกมากครับ
อืม
เพราะส่วนใหญ่จะไม่เจอนะ
ครับ
ไม่เจอ ก็เพิ่งจะเจอเนี่ย ก็เลยตามไปที่ เขาส่งเลย
อืม อันนี้อยากฝากถึงอะไรกับคนขายไหม
เขาก็เลยให้มาแจ้งความ อย่าทำแบบนี้ดีกว่าหากินแบบนี้มันไม่ดีหรอก
อืมครับแบบนี้ไหม
คนที่จะสั่ง น่าเพราะว่าหน้าต่อไปน่าจะมีคือแกะ ก่อนค่อยจ่ายตังค์ดีกว่า
อ่าครับครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้น
อืมครับ
แกะดูของก่อนค่อยจ่ายตังค์ มันจะดีกว่า
อืม
มันจะได้เอาตรงนั้นเลยไง
อ่าครับ
คือเราเช็คกันตรงนั้นเลยว่า ใช่ของไม่ใช่ของที่สั่งใช่หรือไม่ใช่
อ่า
ไม่ใช่เราก็ไม่ต้องจ่าย
ครับ
เนาะ
โอเค
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ